ครับ ก็มาพบกับเซลล์ปลั๊กอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ปาก็ได้มีโอกาสนะครับ ลองขับเจ้าตัว Corolla Cross จี อาร์ Sport นะครับ ก็เป็นรุ่นไฮบริดด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปเลย ก็ราคาเขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็เป็นรุ่นไฮบริดเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นสีขาวมุกหลังคาดำเนี่ย ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็น หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม ก็ภายในก็กว้างขวางดีครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น จี อาร์ ก็จะเป็นภายในดำนะครับ เบาะหนัง เบาะไฟฟ้าฝั่งคนนั่งนะครับ คนขับ ครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมาพร้อมกับระบบ Safety Sense นะครับ หน้าปัดก็เป็นหน้าปัดแบบเรืองแสงแบบ Optitron นะครับ สามารถปรับเล่นในส่วนของตัวหน้าปัดเนี่ยให้เป็นเข็มแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบ ดิจิตอลก็ได้เช่นกันนะครับผม ตัวนี้ก็ ขับมาสัก แป๊บหนึ่งแล้วนะครับ ก็ให้ความรู้สึกที่ช่วงล่างนะครับ ที่สัมผัสได้ถึงเขาเรียกว่าความหนึบนะครับของตัวรถนะครับ เบรกนะครับ แตะเบาๆก็เริ่มเบรกเลยนะครับ แตะปุ๊บเบรกปั๊บเลย อืมนะครับ ดีไซน์ภายนอกเขาค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยว ภายในก็นั่งสบายนะครับ ค่อนข้างนิ่มนะ แต่ไม่นิ่มมากนะครับ เพราะว่าด้วยช่วงล่างที่เซตมาเป็น จี อาร์ นะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่ กระด้างนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราขับฉวัดเฉวียนนะครับ เข้าโค้งเนี่ยหนึบมั่นใจแน่นอน ครับผม ซึ่งตัวนี้เนี่ย ออปชันก็มาเต็มเลยครับ ระบบความปลอดภัยก็จะมีพวกระบบ Safety Sense นะครับ Safety Sense ก็จะมีระบบเตือนออกนอกเลนนะครับ เตือนก่อนการชน อ่า ระบบ เตือนมุมอับนะครับ บี เอส เอ็ม นะครับ คือมาครบเลยนะครับ ระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ ก็คือเขาเรียกว่าระบบเนี่ยมาครบแบบไม่กักกันเลยทีเดียวนะครับผม ก็ เลี้ยวนะครับพวงมาลัยเบาดีครับนะครับ แม่นยำดี แล้วก็ ต้องบอกเลยว่าพวงมาลัยจับถนัดมือมากๆนะครับ จับถนัดมือมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่า วงเลี้ยวเขาเนี่ย ไม่กว้างมากนะครับ เลี้ยวสบาย นะครับผม มุมมองกระจกค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ มองง่าย นะครับ มองง่ายมากๆ จอดเทียบก็ค่อนข้างง่ายครับ กะระยะวงเลี้ยวดีมากนะครับผม ก็จอดแวะเติมน้ำมันสักครู่หนึ่งนะครับ ที่เปิดฝาน้ำมันก็อยู่ทางด้านขวาล่างตรงนี้นะครับผม ทางด้านนี้ก็จะมีที่เปิดประตูฝาท้ายอัตโนมัตินะครับ ปรับระดับไฟหน้านะครับ ระบบ auto high beam นะครับ ซึ่งก็คือระบบไฟสูงอัตโนมัตินั่นแหละนะครับ ตัว multifunction ตัวนี้ก็จะมีพวก cruise control ล็อกความเร็วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเตือนก่อนการชนนะครับ เตือนออกนอกเลน คือเราสามารถกดสั่งเปิดปิดงานได้จากตรงนี้เลยนะครับ การใช้งานของเขา ตัวด้านล่างนี่ก็จะเป็นควบคุมเครื่องเสียงนะครับ เปลี่ยนช่อง เปลี่ยน channel นะครับ ตัวนี้ ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นควบคุมจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ตรงหน้าปัดตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ แล้วก็รับสายโทรศัพท์ แล้วตัวนี้จะเป็นตัวการตั้งค่าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ส่วนโหมดการขับขี่นะครับ เรื่องเกียร์เนี่ย ตัวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ ซี วี ที นะครับ ก็จะบอกว่า เกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับ ขับเนี่ย smooth เหมือนมอเตอร์ไซค์เกียร์ออโต้เลยนะครับ แล้วก็จะมีระบบ อี วี Mode ด้วยนะครับ มีระบบเปิดและปิดระบบ ที อาร์ ซี นะครับ แล้วก็ Drive Mode ก็จะมี Power Mode นะครับ Eco Mode แล้วก็ Normal Mode นะครับผม ตรงนี้ก็สามารถที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างง่ายเลยนะครับ ปุ่มสตาร์ทของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นโลโก้สไตล์ จี อาร์ เลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปขับกันต่อกันครับ ซึ่งตัวรถเนี่ยนะครับ ก็จะมีระบบ กล้องมองรอบคันด้วยนะครับ คือเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยนะครับ ก็จะมีภาพขึ้นนะครับ ที่จอ ตัวนี้จอ จอจอกลางตัวนี้นะครับ ก็จะให้เราเนี่ยมองถึงวิสัยทัศน์นะครับ การขับขี่ได้อย่างแม่นยำมากขึ้นนะครับ สุภาพสตรีที่ คุณผู้หญิงที่ เรียกว่าขับไม่ค่อยชินกับรถคันใหญ่ๆเนาะ ระบบนี้ผมบอกเลยว่าช่วยมากๆเลยนะครับระบบไอ้ตัวกล้องมองรอบคันเนี่ยนะครับ อืม ก็ต้องบอกเลยว่า ขับง่ายนะครับ แล้วก็ได้ทั้งความประหยัดด้วยนะครับ เพราะมันเป็นระบบไฮบริดนะครับ อัตราเฉลี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับสำหรับตัวไฮบริดของตัว Corolla Cross ที่มีเครื่องขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ ตัวนี้ ก็ นี่รองรับน้ำมันต่ำสุดก็คือ อี ยี่สิบ นะครับ สามารถเติมได้ กระจกมองหลังนะครับ ก็เป็นกระจกปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ดีไซน์ใหม่ นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่า สวยนะครับ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มองได้ถนัดตามากขึ้นนะครับ โดยรวมทั่วไปนะครับ Corolla Cross เป็นรถที่ คนเนี่ยชอบมากๆ เพราะว่านอกจากประตูไฟท้ายประตูท้ายไฟฟ้าแล้วนะครับ ระบบความปลอดภัย Safety Sense แล้วนะครับ แล้วก็มีพวกระบบ เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ลงลงทางลาดชัน เอช เอ ซี นะครับ หรือว่าเป็นระบบป้องกันช่วยในการทรงตัว วี เอส ซี เนี่ยนะครับ แล้วก็ป้องกันรถหมุนฟรี ที อาร์ ซี เนี่ย ก็จะมี Airbag อีกนะครับ รอบคันเลยนะครับผมโครงสร้างนิรภัย คิว เอ นะครับ ปลอดภัยสุดๆนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ การรับประกันของทางรถ Corolla Cross นะครับ ก็อยู่ที่ ห้า ปี หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็ฟรีค่าแรงเฉลี่ย สิบเอ็ด สิบเอ็ด ครั้งนะครับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งแสน กิโลนะครับผม ก็ขับมาได้สักพักหนึ่งนะครับ ตัวหน้าปัดตัวนี้ก็จะแสดงผลการทำงานของระบบไฮบริดนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ มองแล้วสบายตานะครับ ดูทันสมัย ดูเก๋มากๆเลยนะครับ ก็ ให้ความรู้สึกที่ขับสบายไม่เหนื่อยนะครับ เบาะก็นั่งสบาย นะครับผม การมองวิสัยทัศน์ต่างๆนะครับ ระบบเตือนอัด วี เอส เอ็ม ทำงานได้ดีนะครับ พอมีรถจะขึ้นมาไงครับ มันก็จะมีไฟสีส้มเตือนที่มุมกระจกนะครับผม อ่า นี่มาให้ดูนะครับ นี่ครับ ไฟสีส้มขึ้นมานะครับ ก็ถ้าใครสนใจ Corolla Cross นะครับ รุ่น จี อาร์ Sport นะครับ ก็ทางโชว์รูมบักก็รถรอไม่นานครับ อย่างคันนี้เนี่ย ก็รอไม่ถึง สอง อาทิตย์นะครับ ก็ได้รถแล้วนะครับ หรืออย่างช้าสุดก็ไม่เกินเดือนครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ อย่างเช่นรุ่นพรีเมียม หรือว่ารุ่น Premium Safety นะครับ ก็รถก็จะรอนานหน่อยนะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่อง supply นะครับ ของ อี ซี ยู นะครับ ที่ส่งมาจาก ญี่ปุ่นนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะช้านะครับ ช่วงนี้นะครับ เนื่องจาก supply ค่อนข้างที่จะขาดแคลนมากๆนะครับ โอเคครับ แล้วก็ขับมาสักสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ เป็นรถที่ดีครับ ขับง่ายนะครับ วิสัยทัศน์ในการมองดีนะครับ ความปลอดภัยต่างๆเยี่ยม นะครับผม ถ้าใครมองอยู่นะครับ ชอบความประหยัดนะครับ เทคโนโลยีในตัวด้วย แล้วก็ดีไซน์ภายนอกที่สปอร์ตนะครับ ก็ Corolla Cross นะครับ จี อาร์ Sport ตัวนี้ เป็นอีกหนึ่งคำตอบเลยนะครับ ที่ปักแนะนำนะครับ อัตราเร่งก็ดีด้วยนะครับ นี่ นะครับผม โอเคครับ ถ้าไงก็วันนี้ปักขอตัว ลาไปก่อนนะครับ กับเจ้าตัว Corolla Cross จี อาร์ Sport คันนี้นะครับ ขับดีมากๆนะครับ เท่นะครับ ความปลอดภัยเยี่ยม แล้วก็ความประหยัดเนี่ยขั้นสุดเลยนะครับ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าไงวันนี้ปักขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจปักด้วยนะครับผม สวัสดีครับ